เอาละครับเพื่อนๆกับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับ Ragnarok Rebirth ครับสำหรับ Ragnarok Rebirth นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปทำคอนเทนต์ในส่วนของสายความเร็วคินะครับผมเราควรที่จะไปใส่เซตอะไรหลังจากที่เราเนี่ยขึ้นมาที่เลเวล 40 นั่นเองครับเราควรที่ไปใส่อะไรนะครับแล้วก็ไปใส่การ์ดอะไรบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูทุกอย่างนะครับใครที่เล่นสายคลิอาจจะเอาเป็นแนวทางหรือว่าอาจจะเป็นตัวเสริมก็ได้นะครับในการตัดสินใจเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะครับในแนวทางการเล่นสำหรับเกมนี้นะครับซึ่งหัวข้อที่ผมจะเอามานะครับหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของระบบเซตครับ2ก็คือเรื่องของระบบการ์ดครับว่าเราควรที่จะบิวการ์ดและก็ออฟแมวไปในแนวไหนนะครับไปในแนวค่าตรงไหนมากกว่านะครับและอาชีพที่ผมเล่นนะครับก็คือ Swordsman Swordsman เนี่ยเขาจะบิวไปในแนวทางไหนครับสำหรับภาคนี้นะครับผมโอเคผมจะพาเพื่อนๆไปครับใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับหรือผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ที่ใต้ลิงก์คลิปครับและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเราจะไปในส่วนของอันข้างบนนะครับก็คือ ATK แบบนี้นะสาย damage นะครับที่เราจะเล่นในส่วนของค่าความเร็วในการโจมตีและก็ cri นั่นเองครับ2ก็คือในเรื่องของ skill นะครับ skill เนาะเราก็อัพในส่วนของการขี่ปิโก้ปิโก้เนี่ยให้มันเต็มเลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่หักค่า ASPD ของเรานะครับผมและสิ่งที่เราจะต้องบิวนะครับต่อมาก็คือเพิ่มความเร็วดาบให้มันเต็มครับ10นะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยขึ้นมาเลเวล40 เพื่อนๆก็จะอัพเต็มกันหมดแล้วนะครับ2 skill นี้นะหลักๆที่เราจะใช้และอีก skill หนึ่งนะครับก็คือ Aura Blade นั่นเองนะครับที่จะเพิ่มในส่วนของ cri rate ให้กับเรานะครับแล้วก็ crit dam นั่นเองนะตรงนี้นะครับผมเราก็อัพในส่วนนี้ผมว่าเลเวล41นะครับก็สามารถอัพได้แค่8 point นะครับผมเราก็สามารถอัพตรงนี้ได้นะตอนที่เราจะเปลี่ยนเซตนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเพชรแดงเราเนี่ยอย่าเพิ่งไปใช้หมดนะครับผม <laughs> เพราะว่ามันต้องใช้เพชรแดงค่อนข้างเยอะครับในการเปลี่ยนเซตนะเพราะถ้าเราเนี่ยไปลุ้นเอาในดันนะครับสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะได้นะครับในส่วนของเซตนะเพื่อนๆจะหามาจากไหนก็คือดันนะครับเราต้องไปลงดันเด็กนะซึ่งดันเด็กเนี่ยมันก็ drop ยากพอสมควรนะครับเผื่อจะได้ของครบเซตนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าใครมีเพชรแดงอยู่แล้วหรือว่าใครที่เป็นสายเติมอ่ะเรา รอดึงในที่ตลาดเลยก็ได้นะครับผมเซตแรกนะครับก็คือเลเวล40 ก็คือดาบนะครับดาบที่เราต้องใส่เนี่ยก็คือเลเวล40 ครับก็จะเป็นดาบ 2 มือนะครับตรงนี้นะทุกคนนะซื้อมาใส่นะครับซึ่งตลาดนะณปัจจุบันนี่เห็นไหมหมดเลยนะครับต้องคนที่มี damage พอสมควรนะถึงจะ drop มาขายได้นะครับซึ่งราคาแพงมากนะถ้าใครสามารถดึงไว้ก่อนได้นะครับณที่ผมซื้อมาเนี่ยตอนเช้าในวันที่2นะครับของเดือนกรกฎานี้นะผมซื้อในราคาอยู่ประมาณ 100,000นะครับค่อนข้างแพงอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันก็อยากเปลี่ยนนะ มันก็เลยจำเป็นต้องดึงนะครับของมันค่อนข้างน้อยมากในตลาดณปัจจุบันนะครับก็ต้องรออีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยขึ้นไปดัน deck กันให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมีของพวกนี้มา drop ซึ่งชุดเกราะเนี่ยมันจะเริ่มแบ่งออกเป็นเซตแล้วนะครับซึ่งเซตมันจะมี2เซตนะครับทุกคนให้เราเลื่อนลงมานะของเลเวล40นะครับใช้ในอาชีพของเรานะครับติ๊กตรงนี้ข้างบนก็ได้นะครับถ้าเราเป็นสายอาชีพของเราเนาะซึ่งเซตแต่ละเซตเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ แค่จะเปลี่ยนแค่ลักษณะของอาชีพของแต่ละคนเฉยๆนะครับถ้าเป็นอาชีพของผมนะอาชีพของผมเนี่ยก็จะใส่ในส่วนของเสื้อนะครับซึ่งเสื้อเนี่ยอันแรกนะครับ เขาเรียกว่าเซตพลังแห่งการทำลายเหล็กนะครับอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเซตเจาะเกราะนั่นเองนะครับผมเห็นไหมเจาะเกราะนะครับใครที่อยากจะเล่นสายเจาะเกราะนะครับผมควรที่จะเลือกเซตนี้นะครับดูเซตดีๆนะเราจำเป็นต้องใส่ให้ครบ4เซตนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเซตของ ดาบโล่นะครับหรือพาลาดินนะเซตนี้นะครับมันเป็นเซตสายแท้งเซตสายแท้งนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยเล่นสายคริใช่ไหมเราก็ต้องควรที่จะใส่เซตนี้ครับถ้าเราเล่นสายคริเราควรที่จะใส่เซตความโกรธเกรี้ยวนะครับผมซึ่งความโกรธเกรี้ยวเนี่ยจะได้ cri dam เห็นไหมครับถ้าเราใส่ 2 ชุดเข้าไปนะครับเราจะได้ cri dam นะ modify มาที่ 10.4 อันนี้คือเยอะมากเลยนะครับช่วยอะไรเราได้แบบว่าค่อนข้างเยอะก็คือง่ายๆแหละถ้าเราจะใส่เซต40อ่ะไปยาวๆเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันให้ cri ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับหรือนะครับถ้าเราใส่ 4 ชิ้นนะครับเราก็จะได้ในส่วนของสภาวะ berserk เข้ามานะครับต่อเนื่อง 4.3 วิเลยนะทุกคนแล้วก็อัตรา cri ของเราเนี่ยมันจะเพิ่ม 50% งั้นก็แสดงว่าครับถ้าเราอยากจะใส่เนี่ยเราไม่ควรที่จะ adapt ระหว่างเจาะเกราะกับ cri นะครับผมเราไม่ควรที่จะ adapt ใส่อย่างละ2นะเราควรที่จะถ้าเราเล่นสายครินะครับเราควรที่จะใส่ 4 ชุดไปเลยนะครับตรงนี้นะ4เซตไปเลยเราถึงจะได้ในส่วนของ1 cri dam เพิ่มนะครับ2ก็คือค่า cri เพิ่มอีก 50% cooldown 20 วินะครับตรงนี้นะเอาไว้ลงดันก็ได้นะครับเอาไว้ PVP ก็ได้ในส่วนของเซตนี้นะครับผม อันนี้แหละที่ผมอยากจะแนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆจะซื้อนะก็ราคามันก็ค่อนข้างแพงอยู่นะถ้าเป็นเสื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 62,000 เพชรแดงนะครับก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมเรามาดูผ้าคลุมครับผ้าคลุมที่เราจะใส่เห็นไหมครับเซตนี้ก็จะเป็นเซตในส่วนของเจาะเกราะเนาะ ถามว่านะครับเอ๊ะถ้าเราไปสายเจาะเกราะแล้วเราอยากจะมีคีบ้างจะดีไหมซึ่งมันดีครับสำหรับภาคนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับภาคนี้เนี่ย ถ้าเรามีคีเยอะนะครับมันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพสูงเพราะซึ่งคีมันไม่สามารถที่จะมองข้ามเกราะได้หรือมันไม่สามารถเจาะเกราะได้นั่นเองครับถ้าเรานะครับอยากจะให้คีมันทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพเนี่ยเราต้องมีค่าเจาะเกราะด้วยครับยิ่งเรามีค่าเจาะเกราะเยอะนะครับความแรงของคีของเราเนี่ยมันก็จะแรงตามนะครับนั่นประมาณนี้นะสำหรับภาคนี้นะครับมันก็จำเป็นนะครับถ้าเราอยากจะ adapt นะครับผมว่าถ้าเราอยากจะใส่เซตเราก็ควรที่จะหาประดับนะครับที่จะเป็นสายคริมาใส่หรือถ้าเราอยากจะเล่นสายครินะครับเราก็ควรที่จะหาประดับนะครับที่เป็นเจาะเกราะมาใส่ก็ได้นะครับหรือถ้าเราอยากจะเป็นสายคริแบบบู๊แบบ 100% นะครับเราก็ใส่คริให้มันเต็มหมดเลยทั้งประดับทั้งทุกอย่างนะครับถ้าเราไม่แคร์ในเรื่องของเกราะนะครับผมก็จะประมาณนี้อันนี้เนี่ยไป adapt กันเองนะครับแต่ถ้าเป็นผมแล้วนะครับผมก็จะใส่เซตคีไปเลยเพราะว่าในเมื่อเรามาใส่คีแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจเหี้ยอะไรเลยนะครับเราก็ใส่คีอย่างเดียวเลยล้วนๆไปเลยนะครับผม <laughs> ประมาณนี้ก็ได้ครับผมถ้าเราอยากจะทำนะโอเคก็สำหรับผ้าคลุมนะครับต่อมาครับเราก็จะมาในส่วนของรองเท้าก็เหมือนกันครับเราก็ไปเล็งในส่วนของเซตของ ความโกรธเกรี้ยวนะครับตรงนี้นะใส่ให้มันครบเลยนะครับตอนนี้ราคา 32,000 รองเท้าเนี่ยน่าซื้อนะโอเคครับผมจะซื้อรองเท้าเลยเช็คก่อนนะครับว่าถูกไหมความโกรธเกรี้ยวนะครับผมซื้อมาเลย1เซตนะครับโอเคได้มาแล้วนะครับผมนี้ได้รองเท้ามาแล้วครับและจากนั้นนะครับเราไปดูในส่วนของทาริสละกันนะครับซึ่งทาริสอุปกรณ์1ชิ้นที่จะใส่แล้วให้ครบ4ชุดนั่นเองนะครับในส่วนของเซตนะเซตนะครับในส่วนของทาริสเนี่ยของความโกรธเกรี้ยวเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของเรื่องของความเร็วนั่นเองครับเราก็เลื่อนมาดูข้างล่างนะครับมันจะหายากหน่อยนะทุกคนนะอันนี้ไปติ๊กดาวนะครับเราต้องติ๊กดาวตัวนี้นะครับทุกคนเราก็กดดูนะครับว่ามันคือเซตอะไรอันนี้เซตเจาะเกราะนะครับถ้าเป็นเซตนี้นะครับเราก็ควรที่จะใส่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะครบ4ชุดนั่นเองครับอันนี้สำหรับทาริสนะทาริสเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของความเร็วในการโจมตีนะครับถ้าเซตนี้เราก็กดดาวไปก่อนนะครับผมเราก็กดดาวไว้นะครับเผื่อแบบว่ามีคนขายนะเราไปจองออเดอร์ไว้ก่อนนะครับผมก็จะซื้อผ้าคลุมนะครับผมก็จะเอาไปทำเซตพอดีนะครับผมประมาณนี้นะแต่ว่า น่าจะไม่พอนะครับเพราะว่าผมต้องไปฟาร์มในส่วนของเพชรแดงด้วยนะครับที่ถ้าจะทำเซตจริงๆนะครับผมประมาณนี้นะหรืออาจจะไปลุ้นในส่วนของการ drop ก็ได้นะครับเอาล่ะในที่ในส่วนของประดับ accessory นะครับถ้า1ก็คือถ้าเราจะเล่นในส่วนของความเร็วในถ้าเราจะเล่นในส่วนของความเร็วในการโจมตีแล้วก็คีแบบล้วนแบบ 100% ไปเลยอ่ะ30 หรือเราจะใส่เซต40 อันนี้เนี่ยมันไม่ผิดนะครับเพราะว่าประดับเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในชุดของเซตนะครับผมประมาณนั้นนะซึ่งอันแรกเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของประดับ เจาะเกราะนั่นเองครับถ้าเราอยากจะเอาเจาะเกราะไป combo กับสายครินะครับในส่วนของเซตนะก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะตรงนี้มันไม่ผิดอยู่แล้วนะครับยิ่งเรามีค่าเจาะเกราะคริของเรามันก็จะแรงขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าเรามีค่าเจาะเกราะนะครับในการโจมตีนั่นเองนะครับผมหรือถ้าเรา ไม่อยากจะใส่นะครับในส่วนของเซตเจาะเกราะเนี่ยเราอยากจะเป็นสาย cri แบบแม่ง 100% ไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเราจะไปดูเซต40เนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนนะครับใส่ประดับ cri dam นะครับผมตรงนี้นะอันนี้จะเป็น cri dam ก็คือจะให้ความแรงนะครับของ cri ของเราเนาะถ้าเป็น40นะครับอันนี้ประดับนะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าอยากจะได้ cri rate หรือว่าในส่วนของ cri dam อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนแล้วนะครับให้เลือกกันเองละกันนะเลเวล40เนี่ยก็จะเป็น cri เลยนะครับถ้าจะใส่จริงๆถ้าอยากจะเป็นสาย cri นะครับผมสาย cri แบบล้วนเนี่ยไม่มีเจาะเกราะผสมเลยนะครับผมก็อาจจะตัวนี้ก็ได้นะครับผมในส่วนของปีกนะปีกเนี่ยมันจะเป็น cri เลยนะครับเวลาเราตีบวก refine เนี่ยมันก็จะได้ cri hit rate เห็นไหมตรงนี้นะครับเราก็จะเป็นแบบว่าใน ASPD แบบสาย cri แบบรุนแรงไปเลยนะครับโอเคเราก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าเราควรที่จะเลือกสายอะไรนะครับก็พยายามฟาร์มทรัพยากรนะครับมาขายนะช่วงนี้ก็จำเป็นต้องใช้เพชรนะครับเพชรแดงเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรสำหรับประดับนะครับราคาณปัจจุบันนะสำหรับเซิร์ฟผมนะครับก็อยู่ประมาณ 32,000 เพชรแดงนะครับเราอาจจะรอก็ได้เราอาจจะไปทำเซตให้ครบก่อนนะครับซึ่งเมื่อกี้นะผมก็ได้ซื้อรองเท้ากับผ้าคลุมไปใช่ไหมผมก็จะเหลือ Taris นะครับ Talisman ที่จะต้องซื้อแต่ว่า Talisman เนี่ยมัน drop ยากนะครับในดันเห็นไหมเซต40 มานะครับเราจะไปทำอะไรต่อเราก็ต้องไปทำการสืบทอดนะครับถ้าสมมติว่าผมจะสืบทอดนะครับตรงนี้นะเซตความโกรธเกรี้ยวนะครับเรากดสืบทอดนะครับแล้วก็เราไปเลือกอุปกรณ์เดิมของเราเลยครับสิ่งที่จะตามมาเนี่ยก็อย่างที่บอกครับก็มีตีบวกเลเวลอุปกรณ์นะครับแล้วก็ refine แล้วก็ออฟแมวนะครับที่จะตามมานะทุกคนนะอย่างที่บอกครับก็คือพลังแฝงจะไม่ตามครับให้เรากดสืบทอดดูครับสมมุติว่าผมกดสืบทอดมานะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเราก็สวมใส่ไปเลยครับสวมใส่นะเห็นไหมมันก็จะไม่มีในส่วนของพลังแฝงพ่วงมาด้วยนะครับแต่ทีนี้นะครับถามว่าเอ้ยแล้วเราจะเอาพลังแฝงเนี่ยมาอัพยังไงนะครับเราก็ต้องทำการย่อยของเดิมนะครับของเดิมที่เราทำพลังแฝงไปแล้วนะครับมันก็จะคืนทรัพยากรมานะทุกคนประมาณนี้เราก็ย่อยกันไปเลยนะครับผมสมมุติว่าเอ้ยผมจะย่อยตัวนี้นะครับผมย่อยมาแล้วเราก็สามารถไปทำพลังแฝงเหมือนเดิมได้ครับเพราะว่าเราได้วัตถุดิบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวัตถุดิบตัวนี้เนี่ยจะหายากหน่อยนะครับเราก็อาจจะต้องไปซื้อในตลาดอะทุกคนเพราะว่าถ้าจะได้มาก็คือใครที่ชอบลงดันนะครับลงกิจทุกวันเนี่ยมีอุปกรณ์เยอะนะครับผมก็จะสามารถได้ของมาย่อยนะตรงนี้มันก็จะเยอะหน่อยนะครับแต่นี้ผมไม่มีนะผมก็จะซื้อเลยละกันหลักๆสำคัญเลยนะครับถ้าเราจะใส่ของ40แล้วไปทำออฟแมวนะครับเพื่อที่จะหาในส่วนของค่า luck นะครับผมทำไมต้องไปทำในส่วนของค่า luck นะครับเพราะว่าค่า luck เนี่ยมันจะไป combo นะครับกับ skill อย่างเช่นถ้าเป็น Swordsman นะนี่ผมยกตัวอย่างนะครับใครที่ไม่ได้เล่น Swordsman ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้า Swordsman เนี่ยเราจะต้องได้ไปอัพ double strike นะครับผมเพื่อที่จะหาค่า luck นะเราก็เลยต้องจำเป็นนะครับประดับเนี่ยเราต้องออฟในส่วนของค่า luck ขึ้นมานะครับหรือการ์ดก็ได้นะครับการ์ดเราก็หาค่า luck มาใส่ก็ได้เพื่อให้มัน combo กันนะครับเราถึงจะได้ในส่วนของ double strike เนี่ยที่มันแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการใส่ของและก็อุปกรณ์นั่นเองนะครับต่อมาครับเราจะมาพูดในส่วนของการ์ดแล้วกันครับเราก็เลือกประเภทนะครับประเภทนี้ก็จะเป็นอาวุธนะทีนี้เราจะเอาแบบระดับที่เราสามารถหาได้นะครับผมเราจะไม่พูดถึง การ์ดบอสการ์ดอะไรนะครับการ์ดบอสการ์ดอะไรเนี่ยเป็นแบบว่าเราต้องสุ่มกาชาแล้วก็เติมหรือเราอาจจะดวงดีนะครับสิ่งที่เราจะต้องใส่จริงๆนะครับมันก็จะเป็นเหมืองนะครับ skeleton นะก็จะเป็นแบบการ์ดธรรมดาเลยนะครับตรงนี้นะเหมืองนะครับ จะเป็น skeleton miner นะครับตรงนี้ซึ่งมันก็จะได้ cri นั่นเองครับมันก็จะตรงตามที่เราต้องการเราอยากจะเป็น knight สาย cri ใช่ไหมมันก็จะได้69แต้มนะครับถ้าเราสามารถดึงในตลาดได้นะครับเราก็เข้าไปดึงได้นะครับผมถ้าราคาตลาดเซิร์ฟผมนะครับมันก็จะแพงหน่อยเห็นไหม เอาเรื่องอยู่นะครับผม2ดาวนี่64,000นะครับ3ดาวนะถ้าใครมี5ดาวเนี่ยขายเป็นเพชรได้นะครับเห็นไหมโอเคทุกคนทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าการ์ดในส่วนของชุดเกราะเราจะใส่อะไรนะครับอันแรกเลยนะครับผมจะไม่แนะนำในส่วนของการ์ดที่เป็นการ์ดบอสนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจับต้องยากเนาะเอาที่เราสามารถจับต้องได้นะครับการ์ดเขียวก่อนเลยแล้วกันครับการ์ดเขียวนะครับก็อันนี้กัน damage นะครับก็จะเป็น Physical Def นะครับ158อันนี้ก็โอเคนะครับสามารถใส่ได้นะถ้าเราจะใส่ในส่วนของเสื้อนะครับแล้วก็ในส่วนของงูดินนะครับงูดินเนี่ยค่าหลบไม่ต้องใส่นะครับผมทีนี้มดนะครับมดเนี่ยเป็น Max HP ก็ไม่จำเป็นนะผมว่า Max HP ไม่ต้องเอานะครับถ้าจะเอา P Def กับ M Def เนี่ยจะดีที่สุดนะครับสำหรับการ์ดในส่วนของการใส่ชุดเกราะอันนี้การ damage physical นะครับผมตรงนี้นะการ damage กายภาพนะครับก็181แต้มอันนี้ก็ได้นะเอาไว้ PVP ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของอันนี้ Physical Def นะครับอันนี้เนี่ยดีนะครับอันนี้ดีนะสำหรับผมเลยนะ207แต้มนะครับถ้าเราจะหามาก็คือการ์ดนี้ก็ได้นะครับแล้วถ้าเป็นการ์ดขาวล่ะเราจะใส่อะไรดีนะครับผมแนะนำเลยนะถ้าเป็นการ์ดขาวก็อันแรกเลยก็ได้ครับ M Def 158 ครับ ถึงไม่มี P Def ไม่เป็นไรนะครับเราได้อย่างน้อยก็กัน M Def ได้นะครับผมกัน damage เวทก็139นะครับก็ใส่ตรงนี้ได้ครับผมถ้าสมมติว่าเราไม่ซีเรียสนะเราแบบไม่มีงบนะครับผมแต่ว่าถ้าในอีกระยะหนึ่งนะครับถ้าเราหาได้เราก็ไปหาอันที่มันแบบเป็นการ์ดเขียวมาใส่ก็ได้นะครับผมแล้วก็ทำหลายๆดาวก็ได้นะแต่ถ้าเป็นสายงบน้อยจริงๆอ่ะผมแนะนำเลยนะครับเนี่ยพวก M Def อย่างเงี้ยครับผมหรือถ้าเราอยากแบบว่าอยากจะกัน Def ไปเลยนะครับเราก็อาจจะไปทำ5ดาวก็ได้แต่มันแพงนะทุกคนนะเห็นไหม <laughs> ขายเป็นเพชรที่ 3,900 นะครับผมมันอาจจะแพงหน่อยนะครับการ์ดผ้าคลุมนะครับทีนี้เราไปดูผ้าคลุมนะผ้าคลุมเนี่ยมีการ์ดที่น่าสนใจก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับสำหรับการ์ดผ้าคลุมก็คือการ์ดพิกกี้นะครับผมการ์ดพิกกี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ค่อนข้างยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันใส่เข้าไปแล้วนะครับมันได้ VIT มา5แต้ม Max HP นะครับ1,810 แต้มนะครับก็คือมันค่อนข้างเยอะนะ บอกเลยว่าการ์ดนี้นะครับเป็นการ์ดที่ยอดนิยมในการใส่ผ้าคลุมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับรองเท้านะครับถ้าเราอยากจะใส่ให้ได้นะครับว่าเราจะใส่อะไรดีนะครับถ้าสมมุติว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราหาการ์ดขาวมาใส่อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราอยากจะทำการ์ดขาวนะครับก็แนะนำในส่วนของตรงมูก้าก็ได้นะครับมูก้ามัน Max HP เลยนะครับทุกคน 3,621 แต้มเนี่ยคืออันนี้ก็ถือว่าเลือดเยอะนะอันนี้เลือดเยอะแล้วก็ได้ MDef นะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติหลักนะ34นะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของหมูก็ได้นะครับหมูป่าเนี่ยมันได้วิทย์ตั้ง9แต้มเลยนะทุกคนเวลาเราใส่เข้าไปเนาะอันนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ talisman นะครับ talisman เนี่ยเราจะใส่อะไรดีใช่ไหมก็เดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่การ์ดขาวนะครับขึ้นไปเลยแล้วกันถ้าเป็นการ์ดขาวเนี่ยหนึ่งก็คือ ASPD ใช่ไหมครับ ถ้าเรามีสำหรับโคโค่นะครับโคโค่เนี่ยมันเป็น ASPD มันเป็นการ์ดขาวที่หาง่ายนะครับหาง่ายด้วยบิวง่ายด้วยนะครับก็จะได้ในส่วนของไป combo กับ Talisman ของเราถ้า Talisman ของเราถ้าเราเล่นสาย ความเร็วครินะครับเซตของมันเนี่ยเป็นเซตความโกรธเกรี้ยวอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วค่าสถานะหลักของ Talisman เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของ ASPD นั่นเองนะครับถ้าเราใส่การ์ดตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะ combo กันใช่ไหมครับการ์ด bug นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันได้ AGI มาตั้ง7แต้มครับอันนี้คือโคตรดีนะครับถ้าใครแบบสามารถทำได้เต็ม5ดาวนะครับโอ้โหคือแจ่มแจ่มมากๆเลยนะครับสำหรับการ์ดขาวตัวนี้เนี่ยซึ่งมันเป็นค่าตรงแหละก็อย่างที่บอกครับอะไรที่เป็น strength AGI นะครับ VIT อย่างเงี้ยมันเป็นค่าตรงหมดเนี่ยมันค่อนข้างหลักๆสำคัญนะครับพวกนี้เนี่ยเหมือนกับเราได้ job ฟรีอ่ะเข้าใจปะครับประมาณนั้นเนี่ยนี่คืออารมณ์นะครับถ้าเราได้แบบค่าตรงๆแบบนี้มานะครับถ้าเป็นค่านี้ก็จะเป็นค่าคริ54แต้มนะครับสำหรับหมูป่านะแล้วแต่เรานะครับตรงนี้ถ้าเรามาดูการ์ดเขียวนะครับการ์ดเขียวเนี่ยหลักๆเลยนะครับถ้าเราอยากจะใส่จริงๆเนี่ยถ้าการ์ดเขียวก็จะเป็นตัวนี้นะครับ พัฒนานะครับก็จะเป็นได้ ASPD เนี่ยอยู่ที่103แต้มอันนี้ถ้าเราทำได้เนาะแต่ว่ามันใช้งบเยอะจริงๆนะครับถ้าจะทำดาวขึ้นมานะสำหรับตัวนี้นะครับก็ได้103แต้มเลยนะนางเงือกก็ไม่ต้องใช้นะครับผมไม่ต้องใช้นะส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเราอยากจะเล่นสายเจาะเกราะถ้าเป็นสายเจาะเกราะนะครับก็อาจจะต้องใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ Hunter Fire นะเพราะว่า Hunter Fire มันได้เจาะเกราะเวทนะครับผม69แต้มนะอาจจะใส่ตัวนี้ก็ได้ถ้าเราเล่นเจาะเกราะนะครับหรือถ้าเราอยากจะเล่นอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเมอรินนะครับเมอรินเนี่ยก็จะได้เจาะเกราะตรงเลยนะครับก็จะเป็น103แต้มนะครับอันนี้ก็ดีนะสำหรับการนี้นะครับก็มันค่อนข้างหายากเลยทุกคนมันช่วงแบบกลางๆเกมแล้วอะในส่วนนี้นะครับถ้าเราจะฟาร์ม ถ้าเป็นงูดำนะครับมันก็จะเป็น Magic Defense Bypass ก็คือเจาะเกราะเวทเหมือนกันนะครับแล้วแต่เรานะตรงนี้นะแต่ผมมองว่าถ้าเราอยากจะเล่นสาย ASPD หรือสายคลีอ่ะก็ให้เรามาใส่ในตรงนี้นะครับ ASPD ก็ได้นะครับ103แต้มไปเลยนะเล่นในส่วนของ Accessory นะครับหรือกำไลนะกำไลเนี่ยมันค่อนข้างมีการ์ดเยอะนะครับแต่การ์ดหลักๆนะครับถ้าสายคริ ASPD นะครับที่เราจะเล่นจริงๆอ่ะเราต้องไปเล่นในส่วนของชอนชอนนะครับชอนชอนเนี่ยมันให้ AGI 9แต้มใช่ไหมครับเห็นไหม9แต้มก็เหมือนกับได้ job มาฟรีอ่ะประมาณนั้นนะครับ9แต้มเลยนะก็ประมาณนี้นะครับก็ค่าหลักมันก็จะเป็นคริด้วยอันนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับและการ์ดนี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่คนส่วนใหญ่เขาแบบค่อนข้างที่จะแย่งกันในตลาดนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับ ราคานะครับถ้าเราดูนะ 43,600 นะครับตรงนี้นะถ้าเป็นการ์ดชอนชอนนะครับถ้าเรามีงบประมาณแล้วก็ค่อยๆดึงก็ได้นะครับ ค่อยๆฟาร์มเพชรนะครับ4ดาวเนี่ยขายอยู่ที่ 4,000 เพชรนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละคนแล้วนะครับแล้วก็ความขยันในการฟาร์มนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการสวมใส่ ของการ์ดนะครับผมก็ประมาณนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับคนที่เล่นสายฟรีแล้วก็สายงบน้อยนะสำหรับสายความเร็วคีนะครับผมฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ